ประกาศครับประกาศจันทร์พุธศุกร์ผมจะพยายามลงคลิปนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะ live stream นะครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยพี่พี่ชายจะตามหลังผมมาผมวิ่งอยู่พี่ชายเพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอ
เออ กูหันไปนึกว่ามึงไอ้เหี้ยแม่งเดินมาจ้วงปุ๊บเอ้า
โอ้ อ่ายังไงไม่ใช่ก็คือเลาะซ้ายไปจนจนจนสุด จนจนเกือบสุดเสร็จแล้วหักขวาตรงยาวไปเรื่อยๆแล้วมองขวาไว้มันจะเป็นแสงอยู่ข้างบนประตู
อ่า ตรงนี้คือจุดปลอดภัยของคุณ
อยู่อะไรอ่ะ อ่า ไอ้เหี้ย แม่ แซบ เขาผมกดอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตรงนี้
โอ้ย
โอ้โห สามขวด
โอเคเดี๋ยวช่วยวิ่งหา เจอขวดสอง ตรงนี้มันน่าจะง่ายอยู่
ง่าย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 
ได้แล้วขวดสอง
ครบแล้วบีมสามขวด
เราผม ผมรอพี่กลับมา อ่ะไม่มีผีไม่มีอะไรเลย ดิ เดี๋ยวพี่ชายเข้าใจแล้วว่าทำเข้าเข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงให้เล่นคนเดียวและสามคนเลยเพราะสามคนมันมีรังแยกสามคน
ไม่ครับ
<laughs> เหี้ยโคตรปวดเนี่ย
ใช่
แต่เราดื้อเราจะเอาแค่สอง
ใช่แล้ว มายัง
เปล่าหรอก มาแล้วแหละ ประตูเปิดเรียบร้อย ที่นี่หนาว
เฮ้ย บีม
ฮะ
อ๋อ ตกใจนึกว่าตะกี้จอสั่น ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่
อะ
ฉันอยู่ที่นี่
ที่ที่ไหน
ฮะ อ๋อที่นี่
แปลภาษาไทย
ให้ฉันออกไป ฉันออกไป ฉันออกไป
กูอยากออกไอ้สัส
ตันป่ะ อ่า ตัน
ว่า ต่างกันยังไงวะเนี่ย
ตรงนู้นเป็นสีแดงด้วย ไปซ้ายก่อนแล้วกัน
ทางนี้อ่ะ โอ้โหไม่ต่างกัน
เฮ้ย บีม
ฉันจะหลงทางใช่ไหมใช่หลงแล้วแหละ
นี่แหละ ประโยคนี้แหละ มันประโยคนำทางเนาะ
ถูกต้องเพราะตามปกติมันจะไม่มีอย่างนี้ แล้วใช่
หลงทางที่อะไรนี่กูออกได้ด้วย กูออกได้ด้วย เออโรบอกครับ แป๊บนึงนะ
เราบอกไม่เราบอกก็หันหน้ามองผมพี่แต่เรื่องอ่ะผมสมองเราบอกอยู่ใช่ไหม
<laughs>
แค่นั้นแหละ
แล้วถูกปะวะเราถ้าเราออกมาทางที่เรามาตอนแรกนี่ฮาเลยนะ
เราลงแล้วน่ะ
ใกล้ละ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  ใกล้เคียงละใกล้เคียงละ
ประตูรั้วเหล็ก ฉีกขวาทันทีเลย
เออ
ฉีกขวาเสร็จแล้วก็ฉีกซ้ายพี่จะรีบ
รอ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 โอ้โหแม้ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ โอ้สบายสบายสบาย
ไอ้ร่างไอ้ร่างคนมันแสบจริง
ไอ้นั่นมันฮาจริงครับ <laughs> ไม่พูดด้วยนะทั่ว
ผมเลยคิดอยู่ ผมเลยคิดคำนวณอยู่ว่าแบบเอ๊ะ อีเปล่าวะก็ไม่ใช่
มันชื่อแบบอะไรจำชื่อแบบไม่ได้ว่ะ อะไรวะ
พี่พับจอพี่พี่พับจอไปหน้า Google ได้ไม่ใช่เหรอ ไปหน้า Google แล้วดูอะ
นี่เปิดช้าจัง
อินอะไรวะ อ่า
พี่พับไม่ได้พี่ใช้ตัวเบราว์เซอร์เกมพี่ไม่ได้ใช้
อ๋อพี่ชายตัวเว่าตรงนู้นมีไฟอะ
ไอ้ บีมอีกแล้ว
ตรงนู้นมีไฟอะอยากรู้อะ
เฮ้ยบีมตัวตัวนี้ก็มีไฟ
ฮัลโหล โอ้ ทำทำไมมันกลายเป็นโซนหนึ่ง อะไรอะ Don't move เหรอห้ามขยับ ผีตาบอดจะอย่างงี้ ข้างหลังนี้มีอะไรอะ พี่ชายเรากลับไปดูทางเดิมก่อนไหม ห้ามขยับ
อ๋อถ้ามันโผล่มาคือห้ามขยับ
ห้ามขยับใช่ Don't move
โอ้
ผมปล่อยเมาส์เลยอะอ่ะ โอเคฝีง่าย
มัน มันไม่เชิงไม่มีคือไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไม่มีกำแพงกำแพงแพงหล่น
ลนๆนะโอเคไปไป
เนี่ยเรา
เนี่ยพี่
เราทักไม่มีผีอะเจ๊ อ๋อ ไอ้แล้วกูกั้นหายใจตามด้วยสัตว์เอ้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
ห้ามขยับแต่หมุนตัวได้ดิ
เหี้ยกูกั้นหายใจตามเลยเปิดประตูดิสักกว่า
ไม่ได้ล็อกล็อก
ลองเจอมาอีกทีแน่เลย
ไม่รู้ผมปล่อยเลยอะทีเนี้ย หมุนตัวให้ด้วยอะ พี่หมุนตัวได้
กูก็รู้กู
หมุนตัวได้
กูรู้กูหมุนตัวได้
<laughs>
ไปเปิดประตูไว้แหละเอาวิ่งหนี บีมทางนู้นนะพี่ไปทางนี้
โอเค
เฮ้ยทางนี้ทางออกบีม
ฮะโอเค
มันใช้กุญแจป่ะหรอ
ต้องการอะไรปะ พี่ลองกดดูเอ้ยลูกศรตรงนี้เหรอ
มัน
ใช้อะไรอะทีวี อะไรอะ อะไรอะ
ใช่ผีอะไรก็ไม่รู้ มัน
ผีผีอิเล็กทรอนิกส์ เพราะเสียงมันแบบเสียงของทีวีใช้ต้องพี่ชาย
นี่ไง
หมุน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 ดูดูดู
แล้วกูก็ต้องมากั้นหายใจกับมึงไงนะกูเจอมึงกี่ครั้งกูก็หายใจตลอดเลย
ตกใจครับ โอเคเราค่อยๆเดินไป
สัตว์เอ้ย เล่นกูที่เผลอ
อ่า อยู่ไว้ที่ หมุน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 
โหในรูมึงก็เอา โอ้ กูไม่รีบ
หมุน เฮ้ยทีวีอะไรอะ This อ่า this is how to go here
อะไร interliminality เอ่อ do you remember คุณจำได้ไหม
ทำอะไรอะ
กูอ่านกระดาษมึงก็เอา
หมุนหมุน
มึงเอาทุกอันเลยเหรอมึงเอาทุกอันไม่ได้กูอ่านกระดาษ
หมุนหมุน ไปละ
ให้กูอ่านก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไอ้บีมไปทางไหนอะ
กลับมาทางเดิมพี่ไม่มีแล้วผมสับสวิตช์แล้ว
เอ้า แม่งเอ้ยกระดาษมันก็เอา
เอาหมดอะผมก็หมุนอย่างเดียว
มันกี่นาทีมันสปอนทีปะ
ไม่รู้พี่
นายเปิดไฟฉายป่ะตอนนายเล่น
แล้ว เปิดเปิดตลอด หมุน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 
กูต้องมาเจอกูต้องมาเจอมึงตลอดทางไม่ได้ บีมเราด้วย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดดีกว่า
ทางลูกศรไงลูกศรที่เราแยกที่พี่แยกไปทางขวาจำได้ปะ
โอเคผมลองไปพี่ ผมอยู่ข้างหลัง
ตามมาตามมา ใช่มึงตัวจริงปะเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
มันแทงกูอีก
อยู่ข้างหลังนะพี่ ซอนเลยก็อื้อ
บ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียง
<sighs>
หนุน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 
คือมันก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วไงก็รีบเหมือนกันนะ แม่งล็อกหมดเลยวะโอ้โหนี่ไงนี่ไงลิฟต์อ๋อลิฟต์อยู่นี่
กดเลย
ถ้ามึงสปอนตรงนี้นี่ฮีบอกเลยเฮี้ยมากเลยบอกให้กูพาจะไปด่านต่อไปเลยบอกให้
หมุนหมุนเออ